ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูพัทยานะช่วงเย็นๆนะฮะ ว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะ ตอนช่วงเย็นๆประมาณนี้ก็ก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะเริ่มมีแสงสว่างกันแล้ว นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะนะ แต่คนไทยก็ พอพอสมควรนะ แต่ส่วนมากจะเป็นคนต่างประเทศมาเที่ยวกันนะ เนี่ยช่วงเย็นๆเนี้ยนะมันจะมีเรือเข้ามานะ เรือจะเป็นเรือที่เป็นของนักท่องเที่ยวที่เขาเหมาลำไปเที่ยวเกาะทางฝั่งนู้นนะ นี่นะ เนี่ยนะ ครับเนี่ยส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะในเรือ มีแต่ฝั่งนู้น อันนี้ก็จะมี จะมีนักท่องเที่ยวมา มาเดินมาชมวิวตรงนี้นะฮะ บางคนก็กลับจากทำงานมาก็มาเดินเที่ยวก่อน เสร็จแล้วค่อยกลับบ้านไปอาบน้ำนอนพักผ่อนอะไรประมาณนี้ นี่ฮะก็ลงคลิปมาให้พวกเราได้ดูกันนะช่วงเย็นๆ เนี่ยเมืองพัทยาเราตอนนี้เป็นอย่างนี้ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ ครับมีคนเข้ามาเที่ยวมานั่งเล่นกันอยู่ประมาณนี้ เนี่ยฮะเยอะนักท่องเที่ยวก็รู้สึกจะมี มีพอสมควรอ่า อ่า อ่า เมืองไทยเนี่ยถ้าเผื่อเป็นบรรยากาศที่แบบ สะอาดสะอาดจริงๆเนี่ยชายหาดไม่มีอะไรเลยเนี่ย ผมว่านักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านี้นะ แต่ของเรานี่ยังมี ยังมีพวกเศษไม้เศษอะไรอยู่ เศษขวดพวกอะไรต่างๆยังมีอยู่ นี่ถ้าเผื่อเรารักษาความสะอาดตรงนี้ได้ดีเนี่ยโหสุดยอดเลยนะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะกว่านี้นี่ก็ผมดูก็โอเคแล้วนะครับพูดถึงความสะอาด เนี่ยทรายตอนนี้เขาทำใหม่หรือเปล่านะดูมันโอเค ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครับ เป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณครับ